สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับ Talent Management มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายองค์กรมีนโยบายออกมาค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ ว่าเราต้องการที่จะหาคนเก่งแล้วก็จะบริหาร Talent กลุ่มนี้ให้เป็นกำลังหลักสำคัญในการที่จะพัฒนาให้องค์กรก้าวหน้าต่อไปในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นเราจะเริ่มโครงการ Talent Management กัน ก็หลายคนก็มาคุยกับผมว่า เอ๊ะ อาจารย์มีวิธีการยังไงกับการหา Talent ของในองค์กรของคนในองค์กรหรือเปล่า มีเครื่องมืออะไรไหม ผมก็ตอบว่าเครื่องมือจริงๆมีเยอะแยะเลยนะครับ ที่เป็นเครื่องมือในการเฟ้นหาคนที่เป็น Talent แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เราต้องมาคุยกันก่อนว่า Talent หรือคนเก่งที่องค์กรต้องการจะบริหารจัดการเนี่ยมีหน้าตายังไง คุณสมบัติของ Talent เรามองยังไง มันต้องกำหนดตรงนี้ให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ คือไม่ใช่อยู่ดีๆก็บอกว่าอามานั่งหาคนเก่งกันเลย อันนี้คงจะข้ามขั้นตอนไปสักเล็กน้อย จริงๆแล้วบางองค์กรเนี่ยมองเป็นเรื่องๆนะฮะ ก็คือจริงๆ Talent Management มันไม่ใช่แค่อยู่ๆดีๆ วันดีคืนดีอยากหาคนเก่งก็หาขึ้นมานะครับ เพราะว่า Talent Management มันเป็น ระบบในการบริหารซึ่งต้องเชื่อมโยงกับหลายๆระบบในองค์กร โดยเฉพาะเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ มันจำเป็นต้องเชื่อมโยงตั้งแต่แรกนะฮะ คือไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามักจะเอาพนักงานปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่เราอาจจะหามาแบบ เรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีวิธีการในการสรรหาคัดเลือกในอดีตนะครับ ที่มันเป็นมาตรฐานที่ยอมรับได้ ก็คือผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการคัดเลือกตามกระบวนการปกติ ซึ่งกระบวนการเหล่านั้น เราก็ไม่ได้ไปโฟกัสว่ามันจะเป็นเรื่องของ Talent Acquisition ก็คือต้องเป็นกระบวนการหนึ่งในการที่จะเฟ้นหาตัว Talent เข้ามาด้วย มันก็เลยเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเราพยายามที่จะหา Talent จากกลุ่มพนักงานในปัจจุบัน ซึ่งถามว่ามันจะมีไหมคำตอบคือหลายองค์กรเจอนะครับ ก็คือมีนั่นแหละว่าเป็น Talent แต่ในหลายองค์กรก็เช่นกัน หาไม่เจอ คือผู้บริหารมองว่าเออนี่ Talent แล้วเหรอ คือเราเอาเครื่องมือเข้าไปหา ซึ่งก็เครื่องมือก็จะมีเยอะนะฮะ อย่างเช่น Nine Box หรือว่าเป็น Assessment Center อะไรต่างๆ มันก็จะมีเครื่องมือเนี่ยที่ให้พนักงานในกลุ่ม Target ที่เราต้องการจะเฟ้นในกลุ่มเนี้ยเข้ามาเทส เพื่อจะดูว่าใครคือ Talent ตัวจริง ปรากฏว่าพอได้ชื่อออกมาปั๊บเนี่ย ตัวผู้บริหารเองก็นั่งมองหน้ากันแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ นี่ใช่ Talent จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าจากเครื่องมือจากรายชื่อที่ออกมาจากเครื่องมือเหล่านี้ มันไม่ได้สะท้อนผลงาน มันไม่ได้สะท้อนศักยภาพบางอย่างในตัวพนักงานคนนั้น ที่เขาแสดงออกให้ผู้บริหารเห็นนั่นนะครับ ซึ่ง ประเด็นเนี้ยฮะมันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริงในหลายองค์กรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราตัดตอนคิดไงครับ เราคิดเฉพาะแค่ว่าเออเรากำลังจะทำ talent management อยู่ดีก็เลือกเลย แล้วก็หาตัวที่หาตัวพนักงานที่เรียกว่ามีศักยภาพที่สุดมาพัฒนาต่อ แล้วก็มองว่าคนนั้นคือ talent ซึ่งเอาเข้าจริงๆอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าองค์กรไหนอยากจะสร้างหรือว่าเริ่มเรื่องของ talent management ต้องมอง talent management ในมุมภาพที่กว้างขึ้นนะครับ คือเราต้องเริ่มตั้งแต่หาเลยฮะ หา talent เข้ามาก่อน ซึ่งการจะหา talent ได้เราก็ต้องมากำหนดกันก่อนนะครับว่าไอ้ talent ที่เราต้องการเนี่ยครับ คนที่เป็นคนเก่งขององค์กรอ่ะจะต้องมีองค์ประกอบหรือมีคุณสมบัติอะไรบ้างกำหนดให้ชัดเลยนะฮะ เช่นความรู้หน้างานเชิงลึกเป็นยังไง ทักษะนะครับ ความรู้ความสามารถรวมถึงพฤติกรรมในการทำงานบางอย่าง ที่เราต้องการให้มันสอดคล้องกับ core value ขององค์กรเนี่ยมีไหม เราต้องการคนแบบไหนกันแน่นะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่า potential หรือศักยภาพ เพราะส่วนใหญ่พนักงานที่เป็นคนเก่งหรือเป็น talent เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่ทำผลงานดีนะครับ คือผลงานดีเนี่ยมันเป็นปัจจุบันนะครับ รวมถึงไปอดีต แต่คนที่เป็น talent จะต้องสร้างผลงานหรือสร้าง value ในอนาคตให้องค์กรได้ด้วย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่องค์กรจะต้องมองเห็นหน่วยก้านบางอย่าง มองเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวคนนั้นน่ะว่าเขาสามารถจะทำให้องค์กรมีมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตนะเมื่อเทียบกับอีกคนหนึ่งซึ่งอาจจะเก่งในปัจจุบันแต่อนาคตยังไม่เห็นเลยว่าเขาจะพาองค์กรไปได้ในทางไหน เพราะฉะนั้นคนที่เป็น talent นะครับเราต้องกำหนดให้ชัดนะครับว่าเรื่องของความรู้ต้องรู้อะไร เรื่องของทักษะนะโดยเฉพาะในเรื่องของ soft skill นะครับรวมถึงศักยภาพ มีตัวไหนบ้างที่เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกซึ่งศักยภาพในอนาคต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ vision นะครับว่าเขาเห็นไหมภาพอนาคต ตอนนี้มันเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เขามองเห็นโอกาสในช่วงพวกนี้ไหม คนที่เป็น talent หรือคนที่มีศักยภาพเนี่ยมักจะเอาไอเดียแปลกๆ ในช่วงที่บางครั้งองค์กรมีวิกฤตเนี่ยเขาจะมองภาพบางอย่าง คือตีโจทย์แตกเลยนะฮะว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เดินทางนี้ล่ะ มันเป็นโอกาสนะขณะที่ข้างนอกเขามีวิกฤต แต่เราเปิดช่องทางนี้เราน่าจะไปได้ คนพวกเนี้ยครับแนวโน้มไอเดีย innovation innovative นะฮะ creative thinking หรือบางบางครั้งเรื่องของ problem solving บางอย่าง ถ้าเป็นคนเก่งๆ หรือเป็นคนที่มี potential เนี่ยจะต้องแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ให้เห็น จะผิดกับคนที่ potential อาจจะยังไม่มากพอก็จะทำงานปัจจุบันได้ดีนะสั่งอะไรก็ทำได้สำเร็จตามเป้า แต่ถามว่าให้คิดไปในอนาคต พวกนี้จะคิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าถ้าเราสามารถจะกำหนดคุณสมบัติของ talent ตัวจริงของเราไว้ได้ชัดๆเนี่ยเราก็จะสามารถหาคนที่มันตรงกับคุณสมบัติเหล่านี้ได้ด้วย ถัดมาก็คือเรื่องกระบวนการในการคัดเลือกคนนี่แหละครับ ถ้าเรามีคุณสมบัติที่วางไว้ชัดเจนแล้วว่านี่คือ talent นี่คือคนเก่งของเรา ถัดมาก็คือเราต้องหาคนคนนี้ให้เจอ โดยอาจจะเรื่องของสรรหาเข้ามาแล้วเนี่ยวิธีการคือคัดเลือกยังไงที่เราจะทำให้เราเลือกคนได้ถูกต้องอะฮะตามที่เราตั้งเอาไว้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราคงต้องออกแบบกระบวนการในการคัดเลือกให้มันมีมาตรฐานมีความเข้มข้นมากขึ้น คือไม่ใช่ใครจะเลือกใครก็เข้ามาเลือกนะในอดีตบางองค์กรใครมาสัมภาษณ์ก็ได้เอามาคนนึงอย่างเงี้ยฮะแบบนี้ผมว่ามันไม่เจอ talent หรอกครับพอเราจะมีบริหาร talent ขึ้นมาจริงๆ แล้วถ้าเราเลือกคนไม่ตรงมันบริหารยากนะครับ ถูกไหมฮะเพราะมันมันไม่มันไม่เชื่อมกันนะฮะดังนั้น วิธีแรกเลยก็คืออย่าลืมนะครับมองเรื่องของคุณสมบัติให้ออกก่อนว่า talent เราเป็นยังไง จากนั้นค่อยมาออกแบบเครื่องมือ ว่าเราจะเลือกคนที่เป็น talent เนี่ยเราจะเลือกยังไง ที่ความรู้เราจะใช้วิธีการเลือกคัดเลือกยังไง ตัวความรู้เราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้มีความรู้ ส่วนใหญ่ก็แบบทดสอบถูกไหมฮะข้อสอบสัมภาษณ์ โดยเน้นประเด็นที่ความรู้ก็พอได้ แต่ทักษะล่ะ นะอย่างเช่นบางคนจำเป็นที่จะต้องมีทักษะในการสื่อสารน่ะคนที่เป็น talent นอกจากเก่งงานแล้วมันต้องสื่อเก่งถูกไหมครับ ถ้าเรากำหนดว่า communication คือทักษะที่คนที่เป็น talent ของเราต้องมี เราก็ต้องหาให้เจอว่าคนคนนี้ทักษะในการสื่อสารเขาเป็นยังไง ดังนั้นการสัมภาษณ์ก็ต้องโฟกัสไปที่ให้เขาแสดงพฤติกรรมที่มันมีทักษะเหล่านั้นปะปนมาด้วยนะบางคนต้องการคนที่เจรจาต่อรองเก่ง ก็ต้องเช็คดูว่าเขา negotiate เป็นยังไงระหว่างที่คุยกัน ซึ่งตรงนี้เครื่องมือมันจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้น เริ่มต้องออกแบบมากขึ้นนะครับ คือไม่ใช่แค่คุยกันไปเรื่อยๆ เราคงต้องมีโครงสร้างในการสัมภาษณ์ ว่าถ้าเราต้องการเห็นทักษะเหล่านี้เราจะต้องสัมภาษณ์ยังไง เราจะมีแบบฝึกหัดหรือมี case study ให้เขาลองคิดตรงนั้น ให้เขาลองทำดูเลยไหมนะโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพฤติกรรม นะอย่างเช่นคนที่เป็น talent ของเราจะต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่แสดงออกมา เช่นมีความมุ่งมั่นนะกัดไม่ปล่อยนะมี integrity ที่สูงมากอย่างเงี้ยฮะ พวกนี้มันคือพฤติกรรมทั้งนั้นเลย เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เรานั่งคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขามี integrity สูงมาก เขามีเรื่องของ result oriented สูงสูง สิ่งเหล่านี้ก็ต้องออกแบบอะครับว่าวิธีการคัดเลือก เราอาจจะต้องสร้างสถานการณ์โดยที่ไม่ทำให้ผู้สมัครรู้ตัว เพื่อให้เขาแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมาให้เราเห็น นี่ก็คือประเด็นสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะมี talent management เราก็ต้องเลือก talent ให้ได้ ดังนั้นการคัดเลือก ผมแนะนำว่าอาจจะต้องวางมาตรฐานกันให้มันชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญคือใครล่ะที่จะมาเลือกได้มีโอกาสเข้ามาสัมภาษณ์ได้ อันนี้ก็ต้องกำหนดตัวคนให้ชัด คนเหล่านี้จะอยู่ในเลเวลไหน จะต้องมีทักษะในการสัมภาษณ์ในระดับไหน บางองค์กรต้องส่งคนพวกนี้ไป certify ด้วยซ้ำไปว่าเขาสามารถที่จะใช้ดุลพินิจมองคนออกนะ ว่าคนคนนี้เป็นยังไงตรงกับ core value ของเรามากมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นก็ต้องทำโครงสร้างเวลาสัมภาษณ์จริง เอาให้ชัดโครงสร้างหมายถึงเกณฑ์นะครับ ว่าสัมภาษณ์มาแล้ว เราจะให้คะแนนยังไงแบบไหน มันจะได้ตกลงกันไป คือไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่มีเกณฑ์พวกนี้ไม่มีโครงสร้างในการให้คะแนน สุดท้ายก็ใช้ความรู้สึกกันอยู่ดี ว่าคนนี้ผมชอบ คนนั้นผมไม่ชอบอย่างเงี้ยฮะเป็นต้นนะครับ หลังจากที่เราได้คนที่มีศักยภาพหรือมีหน่วยก้านในการที่จะพัฒนาต่อเนี่ยหลังจากนั้นเราจะเอามาเข้าสู่ระบบ Talent Management ได้ไม่ยากแล้วค่ะนี้ เราจะเจอตัวได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ เพราะเราเลือกมาแล้วขั้นหนึ่ง หลังจากนั้นเรามาเฟ้นมากรองกันใหม่ ว่าใครที่เป็นพวกศักยภาพสูงนะใครที่เป็น Talent ตัวจริง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ไล่กันลงมาเลยครับ มันก็จะใช้เครื่องมือพวก nine box matrix ใช้เครื่องมือเช่น assessment center นะฮะได้ชัดเจนขึ้น แล้วเครื่องมือเหล่านี้มันจะแสดงประสิทธิภาพได้อย่างดีเลยนะฮะว่าออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยคนนี้คือ talent จริงๆ แล้วที่สำคัญคือทุกคนในองค์กรเกือบทุกคนแล้วกัน ให้การยอมรับผลตรงนี้ออกมาเนี่ยชัดเลยว่าเออไอเนี่ย talent เพราะฉะนั้นพัฒนาต่อกันเถอะ หลังจากนั้นกลุ่ม talent กลุ่มนี้แหละครับจะเป็นกลุ่มหลักเลยที่เราจะเอาไปพัฒนาวาง ไอ ดี พี กันต่อ บางกลุ่มก็จะต้องเอาไปใช้ต่อในเรื่องของการวางแผนสืบทอดตำแหน่งนะว่าใครควรจะเข้ามาดำรงตำแหน่งอะไรทดแทนใครเป็นต้นนะครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมด ดังนั้นการที่เราจะทำ Talent Management เราไม่ควรที่จะทำขึ้นมาเฉยๆเลย เราควรจะมองต่อยอดออกไปนะฮะตั้งแต่การคัดเลือกเข้ามา อันที่สองพัฒนาล่ะจะพัฒนาต่อยอดยังไง ผลงานล่ะเราจะดูเขายังไง อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้คือแล้ว Talent เราจะบริหารค่าตอบแทนเขาอย่างไร อันนี้เราถึงเรียกว่าเป็น full scale ที่เราเรียกว่า talent management นะครับ ก็ให้ไอเดียเรื่องนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ หวังว่าน่าจะพอเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ใครที่อยากทำเรื่องของ talent management ก็ต้องมองให้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ